สวัสดีครับ สุรสินพาโชควันนี้พารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางปู่บังบดหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ มาไปตามไปฟังน้ำกันว่าปูว่าปูฝันดีแล้วนะครับ ไปตามไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
อ้าวอ้าวอ้าวนมัสการครับ
นมัสการครับ
นมัสการจ้า
มื้ออื่นก็สิได้ไป
จ้า
หาหมอละ
ปู่คือส่งเว้า
นัด ไปหา
แข็งแรง
ดัง
ไปหาเบิ่งอาการอ่าไปก็ไปตัว
บ่ได้มาหาปู่หลายงวดแล้วเป็นใดปู่
โอ้งวด
งวดที่ผ่านมาฝันบ่ค่ะ
บ่เข้างวดกี่เจ็ดสี่สี่เจ็ด
บ่เข้าติค่ะ ส่วนมากเลขปู่นี่สิมีแต่เป็นฝันบ่ค่ะ
มันเป็นเลขฝัน
เทวดาบ่ทันได้มากระซิบบอกอีกบ่ปู่
มันเป็นช่วงเป็นบางช่วงเลย
ค่ะ
มันบ่แม่นว่าเพิ่นสิให้เราตลอดไป แบบงวดเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าเขาอธิษฐานน่ะมาฝันเมื่อคืน
ค่ะ
ฝันฝันฝันแปลกอยู่ฝันว่ารถคันเก่าปู่หั่นรถตู้หั่น
ค่ะ
แล่นตีลังกาเคลื่อนที่มันบอกว่าตีลังกาเลขเลขเก่าที่ออกมาหั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้มันตีลังกาทวนทวนแข้งตะแคงงักงักลงนอนตะแคงอยู่
อืม
ทางก็เว้นทางดีเด้ทางลงลงไปใต้ดินมันน่ะลงไปลงไปเป็นโค้งลึกๆลงไปปู่เป็นคนขับนั่นล่ะจำได้ว่าปู่เป็นคนขับรถมันเลยโอ้ยทางไปบ่ได้ดอกมันยากหลายมันเป็นหลุมเป็นเป็นเป็นอันคือเหวนี่ลึกๆลึกๆก็เลยอ้าวมันก็เป็นจังซี่เลยรถเลยเลยตะแคงลงดีมันบ่ลงไปในเหวลงมาปู่ก็ว่าเอ๊ะฝันเห็นรถคันเก่านี่มันสิเป็นอีหยังว่าซั่นเลขรถคันเก่าน่ะมันหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
เออจำได้หนึ่งศูนย์ศูนย์สามเออ
ศูนย์สาม
ทะเบียนรถบ่ปู่
ทะเบียนรถ
จ้ะ
คันเก่าน่ะที่ขายไปขายไปแล้วนะ
อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์สามโอ้จำเลยเอ๊ะมันเป็นยังไงคือมาฝันจังซี่บ่ได้ฝันคิดฮอดมันจักเทื่อรถนี่เออแล้วว่ามันสิเป็นเลขอันศูนย์ศูนย์สามนี่บ่คิดไปได้บัดนี้
อืม
เอ่อลุกขึ้นมามานั่งพิจารณาเบิ่งผู้ก็ว่าหรือว่าสามศูนย์ศูนย์มันกลับไปกลับมานี่บ่ว่าเลขว่าศูนย์ศูนย์ที่กลับมาออกอีกอืม
อืม
เนี่ย
ตัวคนบ่มักนี่
คนบ่มักเนี่ยล่ะเออ
เลขบ่งามแม่นบ่ปู่
เลขบ่งาม บังคับให้ซื้อก็บ่อยากซื้อ
แต่ว่าบังคับให้มันออก
บ่ มันบังคับให้ออก
ตัวตัวใดก่อปู
สามศูนย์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 สามนี่แล้ว
อ๋อปู่ก็เลยสิตีเอาศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์
เลขสามตัวเลย เออตีเอา เออหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม วันว่าเป็นรถตู้คันนั้นล่ะ
ค่ะ
รถตู้สีมนๆนะรถรถตู้สีสีหันล่ะ
หนึ่งศูนย์
ที่ปู่เคย
สาม
ขี่ไปบิณฑบาตอยู่ เออนี่ละเออ
บ่คิด
เดี๋ยวนี้มันขายอยู่บ้าน บ้านนั่นอีหยัง เขาเอาไปขาย
อันสามตัวนี่ศูนย์ศูนย์สามบ่ปู่
นี่แหละ
ปู่
บัดนี้เอาตัวใดก่อปูตัวที่มาจับ เอาหนึ่งศูนย์สามบ่ปู
แล้วแต่ที่จับแต่ว่าปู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 จับศูนย์ศูนย์สาม
โอ้ปูจับศูนย์ศูนย์สาม
ปู่จับศูนย์ศูนย์สาม
เออ
บ่หนึ่งใส่บ่ปู
จับอันง่ายๆนี่เอาศูนย์ศูนย์สามโหลดมันสามประตูโหลด
ศูนย์สามหนึ่งสามเท่านั้นแหล้วปู่
เอ อมักจังใดก็ว่ากัน
จังสิได้สุดตัว
แต่ว่าแต่ว่าผู้ว่า
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
อันตรายอยู่ก็คือศูนย์ศูนย์นี่อันตรายอยู่เด้ ศูนย์ศูนย์สิกลับมากลับมากินกินคนอีกอยู่
อืม
อันตรายกว่าปูศูนย์ศูนย์
อันตรายศูนย์ศูนย์
คืองวดปู่ให้สองสองมาออกงวดถัดมาเนาะปู่
นั่นละนั่นละนั่นละ
ศูนย์ศูนย์สาม
อีกบ่หลายตัวแล้วนะปู
เออ
นี่ล่ะเลขคนบ่มักนี่ล่ะมันสิออกเนาะปู่
เออ
ปูมักตัวใดครับ
แม่น
เป็นสองตัวมักตัวใดครับ
แต่ว่าปู่ว่า
เอามาสุดตัว
ปู่ว่าบ่เกินสามงวดออกรถตัวนี้
อืม
อยู่ในสายอยู่นี่บ่ปู
ซื้อตามเลยสามงวด
ว่าตามไปงวดละยี่สิบบาทก็ยังยังได้ เลขสามประตูนี่ศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์นี่
มี มีกำไรแน่นอน
มีกำไรแน่นอนถึงยี่สิบบาทก็ได้หมื่นหนึ่ง
แม่นปู่
ถ้าสองตัวปูมักตัวใดครับ
ปู่ก็มักศูนย์ศูนย์หมดแล้ว
มักศูนย์ศูนย์เอ้ยบาด
เออ
มันคือออกยากแต่ปูศูนย์ศูนย์
นี้
เออ
มันคือออกยากแต่
โอ้ยกันมันออกกันลองเบิ่งคือกันล่ะ
ปีละเที่ยก็บ่เห็น
จำได้ปีปีอันปู่ไปอยู่วัดสิริพรน่ะ
ปู ปู ปูฮอดขวบมันอะไรดิปู
ปู่ให้ศูนย์ศูนย์สองงวดออกออกทั้งสองงวดเลย
ครับ ปีกายก็
มันเลขศูนย์ศูนย์นี่มันเป็นเลขปู่ เลขหมานปู่
เรียกหมานปู
ครับ
เออ
แต่ว่าฝันเจียวที่ปู่
คนบ่คนบ่เชื่อเลยเออสิริพรนี่บ่เชื่อเลยล่ะ เออ อันพระองค์นึงอยู่นะมันไปปล่อยเพิ่นเอาเลขเข้าไปปล่อยแต่บ่เอาศูนย์ศูนย์ไปปล่อยเอาเลขเพิ่นนั่นล่ะ
ปูมักศูนย์ศูนย์พี่น้อง
เออมอมเป็นพระพระหนุ่ม เพิ่นก็ซื้อให้หมด เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทบ่ถือจักโต
อืม
มาถือศูนย์ศูนย์ปูนี่
คนเนี่ยนะปูมาติมานะครับ
ว่าบ่แน่เด้อ ระวังไว้รถภายในสามงวด
ต้องมาให้เห็นว่าปู
ต้องมาให้เห็น
ฮอดขวบมันแล้วดิปู่
เออ
ฮอดขวบมันแล้วศูนย์ศูนย์
เออ
งวดนี้ก็งวดหน้าที่งวดหน้าก็งวดหน้าไปอีก
เออ คันสามงวดบ่ออกแล้วถิ่มเลย
บ่ต้องเอามาอีกติปู่
บ่ต้องเอามาอีกเลย
ปู่โยมเพิ่นว่าอ่าเว้าความฝันให้ฟังอีกแหน่ปู่ว่าซั่น
เออ
ปู่เว้าความฝันให้ฟังอีกนะครับ
ผู้ฝันว่า ขับรถ แล่นไปตามถนนนั่นแหละ แล่นไปตามถนน
แนวทางปู่บัง
ถนน ถนนกับแปลกอยู่มันเหมือนบ่คือถนน มันขุดลงไปใต้ดินพุ่นน่ะขุดลงไปเลยปู่ก็แล่นลงไปใต้ดินแล่นแล่นไปข้างหน้านี่เป็น เป็นเป็นอัน อิหยังล่ะเป็นคลองลึกๆเป็นหยังเนี่ยเอ้ามันสิข้ามไปได้วิธีใด รถปูเลยล้มเลยตะแคงตีตะแคงปังง้างอยู่ เห็นแต่ท้ายเห็นแต่ป้ายอยู่ข้างท้าย รถคันเก่าเจ้าของบัดใดเออ
อืม
รถตู้คันนี้ซื้อมาโดนแล้วว่าซั่น มาฝันอีกมาฝัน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 มือเลขออกหั่นละเลขออกงวดเมื่อกี้นี่มาฝัน ฝันว่าขับรถคันนี้ล่ะแล่นแล่นโตนลงไปใน ในคลองลึกๆเหรอ
ครับ
เลขรถมันหนึ่งศูนย์ศูนย์สามปู่จำได้ แต่ว่าจิตีจั่งใดก็เรื่องของโยมเด้อ แต่ว่ารถที่เป็นอิหยังก็แล้วแต่จิตีที่เป็นยานพาหนะจิตีจังใดก็ได้แต่ว่าปู่ตีตีแค่นี้ล่ะ
คันลงไปปานนั้นมันก็สิเป็นล่างคนตัว
ล่างก็บ่แม่นนะ
<laughs> เป็น
ล่าง
ปูมักตัวใดก่อนจ้า
ล่าง
ฮะ
ปูมักตัวใดก่อนค่ะ
มักอันศูนย์ศูนย์ปู่มัก
ปูมักศูนย์ศูนย์
มักติดศูนย์อีก
มักติดศูนย์
เออสามงวดที่สามได้งวดเนี่ยคันออกอ่ะ เออ
อืม
คันมันมาก็มาอีหลีได้ศูนย์น่ะเห็นบ่
ค่ะ
คันบ่มาเนี่ยเว้ยให้หารถสี่งวดห้างวด เออ อีหลี
ค่ะ วันนี้ล่ะแม่นบ่ปูนสิมา
งวดนี้ก็ต้องมาอีกมาคันมาคันมางวดนี้เลยก็ถือว่า บุญของพวกเจ้าละงวดนี้ แต่ว่าคันบ่มาก็อย่าถิ่มอย่าถิ่มหมายความว่า บ่ให้บ่ให้หนักให้เบาไปเบาไปเบาไป คันคันคันมีโชคมีลาภก็ฝันเข้าไปอีกก็ นำไปโลด
ค่ะ
หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ล่ะอันตูม่วนได้
อืม
ฮอดรอบปูก็มาฝันพอดีเนาะปู
เออได้สองแสนกว่ามามาฝัน
ค่ะ
คืนคืนคืนมื้อนี้ออก
ค่ะ
มาฝันว่าขับรถขั้น ขั้นตัวออกออกงวดนี้ล่ะ
ปูว่าสิออกงวดนี้ละ
ว่าที่ออกงวดนี้ล่ะแต่ปูว่าได้นี่
ครับ
ปูว่า
เออ
มันสิออกงวดนี้แหละติครับปู่
ออกงวดนี้ล่ะ
อืม
ศูนย์ศูนย์เนี่ย
ครับออกงวดนี้สามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เป็นรถ
เฮ็ดโลดติปู่
เออ
สามศูนย์ศูนย์
หนึ่งกุมภาพันธ์นี่เนาะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
เลขสามตัวมันจังบ่เปลือง
เล่นรถ
ยี่สิบไปได้หมื่นโลด เออ บ่ลงทุนไป
ครับแม่นอยู่
มันกลับคืนมาสามร้อยรถเด้อ
อ๋อครับ
เออ
กลับขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
ปู่ว่าเฮ็ดให้
ขอให้โชคๆมันๆนะปู่เนาะ
เออสุขๆมันๆเอา
อ๋อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ก็
เออ เออเออเออ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆนะครับให้ได้เฮ็ดได้กินได้ทานนะปู่เนาะ
เอ อ เออได้กินได้ทาน
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
ให้ออกในเด้อชุดนี้เนาะปูเนาะ
ครับ
เออสา
เป็นแนวทางส
ธุ
ส
าธุ
สาธุสาธุ
าธุ